เป็นเป็นวันอื่นหนูจะไม่ว่าเลย
ไม่ได้ไม่ได้วันนี้เลิกดียามดี
อืม มันต้องใจเย็นนะ
คือมันไม่ใช่ทุกวันที่จะมาจังหวะเดียวกันเพราะเดี๋ยวพี่พรุ่งนี้พี่ก็มีสอน
อืม อ๋อ อ๋อ
วันนี้พี่มีสอนอีกวันพี่ต้องไปพยงพะเยาแล้วไม่รู้ว่าพี่จะได้กลับมานี่หรือเปล่าหรือจะไปอยู่สุพรรณพักหนึ่งเพราะพี่จะไปจะอยู่คอนโดไปอะไร
อืม อืม
คือตัวพี่ก็หายากเอาง่ายๆนะ
อ่ะเชื่อครู
<laughs> ไม่รู้แล้วก็
โอ้เจ็บ
บางคนบอกเอ้าเหมือนครูอยู่ตรงนั้นเหมือนครูถ่ายรูปตรงนี้เอ้าครูไปอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม อันนี้หนูเหรอ
แต่พี่อะเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วตอนแรกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะพี่อยากไปเรียนเต้นเพราะพี่อยากเป็นดาวติ๊กต็อก สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าไม่ต้องไปเต้นหรอกลูกลูกไปรำเถอะ
อืม
ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยรำมันยังไงวะ
อืม
แต่พอเข้าใจแล้วตอนนี้เรามีเพื่อนต่างประเทศเยอะมากเลยนะ
อืม อืม
เหมือนพวกมิจฉาชีพ
ไว้
<laughs> สมัครเป็นเพื่อนเต็มมากเลยคือ Facebook เปิดมาปุ๊บนะมีสมัครมาเป็นพันเลย
ไว้ อุ้ย
จริงสมัครพันสองพันเลยนะแบบพอรับพันหนึ่งไปพันหนึ่งอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเต็มเฟซแล้วห้าพันแล้วงงตกใจเฟซใหม่
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วมันหลายหลายประเทศนะเราก็คิดว่าเฮ้ย
หนูแต่เย็นอะ เย็น
เย็นไหม
เย็นดีคือหนูชอบอะไรเย็น
อ๋อเหรออันนี้เย็นแต่ไอ้เขียวว่าไม่เย็นแต่ว่าเหมือนกฤษณะเลือกอันนี้ให้แนน
ๆคือนวดร้อนมาหนูหนูลุกเลยนะครู
อันนี้ไม่ร้อนสองอันก็ไม่สองอันก็ไม่ร้อนทั้งสองอัน
ใช่เนี่ยเย็น อืม อันนี้เย็นแล้วมันเออมันไม่เหม็นน้ำมันอะ
ใช่ปะ ใช่ใช่มันดีมาก เดี๋ยวพี่จะทำ แล้วพี่ก็เลยรู้แล้วว่าเอ้ยถ้าคนต่างประเทศดูเราอ่ะมันน่าจะอันเนี้ยถูกต้องถ้าไปเต้นก็เหมือนคนอื่น
ใช่ใช่โอ้ย
พี่ยังไม่ทำอะไรเลยแนน
ไม่ได้ครูทำไม โอ้
ก็เลยคิดว่าเอ้ยการรำนี่แหละจะทำให้เราดัง
ย อืม
<laughs> คือมันแปลก ทำอะไรวะมันทำอะไรวะอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
เออ มันทำอะไรวะ
ครูบอกถ้าต้นแขนเจ้ากรรมนายเวรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอยู่อยู่ร่วมกันก่อนเดี๋ยวขอใช้แขนให้เสร็จก่อนนะ อย่าเพิ่ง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 
เนี่ยใช่ไหมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเหมือนถูถูเฉยๆนะ
ขอใช้แขน แต่แต่ถ้าตรงเนี้ยหนูเข้าใจ
อืมเพราะเราใช้นิ้ว
มัน ใช่มันคือจุดแบบคนเล่นมือถือทุกคนอะเกือบทุกคนเดือ
กับพี่นวดให้ตัวเองนะพี่ทำอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยพี่ทำทุกวันนะเนี่ยแนนก็ทำดิ พี่นวดให้ตัวเองทุกวันแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทุกวันเลย
อืม อ๋อโอเคค่ะ
อืมอย่างเงี้ยทุกวันเลยเนี่ย เนี่ยเราต้องช่วยตัวเอง
อืม
อืม แล้วพี่ก็เลยรู้ว่าอ๋อคนมาดูพี่เยอะเลยลำ
แต่แต่ไอ้ท่าเนี้ยแบบพอมีคนคึงให้อ่ะมันแรงมันถึงกว่า
อืมพี่ก็ถึง พี่นวดให้ตัวเองได้
หนูถ้าเป็นตรงเนี้ยเริ่มเริ่มแล้วเริ่มต้องเรียกคนมา
เนี่ยพี่นวดให้ตัวเองได้หมดเลยทั้งตัว
คึงให้ก่อน อืมดีค่ะ ดีอ่ะ
พี่รักษาตัวพี่เองได้กฤษณะทำให้พี่หมดแหละตั้งแต่ตั้งแต่มาอยู่ด้วยกัน เขาเป็นเทพที่ใส่ใจดูแล
อืม
ไม่ใช่มาอยู่เฉยๆ
อื
เออไม่ใช่เทพแบบมาอยู่แล้วก็ใช้แต่ร่างอันนี้คือทำงานให้ร่างทุกอย่างเปิดกล้องมาไลฟ์สด
ม อืม
เปิดแค่เปิดกล้องมาเดี๋ยวไลฟ์ให้ เออ
อืม
มา เอานักเรียนมาเดี๋ยวสอนให้เอออย่างเงี้ย
อืม
คือเป็นเทพที่ใจดีมากที่สุดแล้วในสามโลก
อืม
ไม่ได้ใช้
ดีค่ะ
ได้ใช้แค่ร่างนะอย่างเงี้ยนวดเนี่ยก็ไม่ได้นวดเองนะกฤษณะช่วย ไม่มีหรอกจะไม่เหนื่อย กฤษณะมี
สามชั่วโมงยังไงก็เหนื่อย
กฤษณะไม่เหนื่อยกฤษณะใจดีแล้วยิ่งเห็นคนเจ็บป่วยกฤษณะอยากรักษาอยากช่วย
อืม อืม
เป็นเทพที่ใจดีที่สุดในสามโลกเอาง่ายแล้วก็ไม่ถือตัวไม่มีแบบไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนไม่ต้องให้ใครมากราบมาไหว้มานับถืออะไรทั้งนั้น
อืม อืม เฮ้ยแต่แปลกทำไมตรงนี้หนูเจ็บได้แล้วเนี่ยโอ้
ไม่คิดเลยใช่ไหม
อันเนี้ยไม่คิดว่าจะเจ็บเพราะข้างเมื่อกี้ไม่เป็น
อืม อืม
อันเนี้ยงงโอ้ย โอ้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 อย่าเพิ่งเนอะคิดไปตรงอื่นก่อนได้เลยค่ะ โอ้ย ไม่ได้แล้ว โอ้ย หน้าแบบโอ้ย ยังไงข้างซ้ายทำไมมันระบมกว่าข้างขวาหมดทุกประการล่ะ เจ้านายเวรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่ร่วมกันก่อน ไม่ไม่ไม่ว่าเลยเกาะได้ไม่ได้ว่าอะไร เออ
อย่าออกไปไหนนะอย่าอยู่ด้วยกัน
เกาะเกาะได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ขอใช้ชีวิตก่อน เอ้าบุญบาปว่าไปเคยเจอหนูเคยเจอบางคนแบบท้าทายอะ
เนี่ยแหละ อืมอืม
แล้วโดนสนองกลับแรงเรากลัวนะ
ใช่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 
ถามหนูหนูกลัวนะหนูเจรจาดีกว่า
ไอ้เจ้ากรรมนายเวรนี้เราต้องคุยกับเขาดีๆว่าเขา
เออหนูหนูเลือกเจรจาดีกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพราะเขามีอิทธิพลกับเราพูดกับเขาดี
แต่เป็นอ้าแต่เป็นคนไม่กล้าไม่กล้าเหยียบบางคนเขาจะแบบท้าฟ้าท้าฝนย้ายฟ้าท้าดินไม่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  ไม่ท้าละจ้าขนาดแค่ผิดคำพูดยังโดนสนักเลยจ้า
ๆเอางี้เหมือนบางทีพี่เจอมาเห็นกับตัวคนใกล้ตัวเนี่ยพูดแบบ แบบเอายังไงอย่างนั้นอย่างนี้คือแบบเฮ้ยแต่พี่แปลกนะตั้งแต่พี่มีกิตนาตอนแรกพี่ก็อยากให้กิตนาออกจากร่างพี่นะ
อืม
แล้วพี่ไม่รู้จะทำยังไงนะ แล้วพี่ก็คิดมันก็อารมณ์เหมือนมะเร็งนั่นแหละ
อืม
คือยังไงก็ต้องทนอยู่ด้วยกันไปแล้วทำยังไงต้องยอมถ้าไม่ยอมอ่ะ
อืม
ก็อาจจะทำร้ายเราใช่ไหม
อืม
ก็คือต้องยอมคือเมื่อก่อนพี่บอกทุกคนว่าที่พี่อยู่กับกิษณะได้ไม่ใช่ว่าพี่ศรัทธาหรือเชื่อแต่พี่คิดว่าถ้าพี่ขืนน่ะพี่จะหมดตัวพี่จะไม่มีเงินพี่จะลำบากพี่ไม่อยากเหมือนคนอื่นที่ลำบากพี่ก็เลยยอมเชื่อฟังให้ทำอะไรก็ทำทำแต่เขาก็สอนให้เราเป็นคนดีไปหาจิตแพทย์จิตแพทย์บอกเอ้าที่เขาสอนมาทั้งหมดก็เป็นเรื่องดีแล้วทำไมถึงไม่อยากทำ
อืม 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 อืม
เราบอกว่ามันมันดีเกินไงดีเกินมนุษย์ที่จะทำอะไรเงี้ย <laughs> แต่พอใช่ไหมอยู่มาจนชินอยู่มาสิบเก้าปีแล้วนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
อืม
ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อก็แค่เรากูเรากังวล กังวลว่าถ้าเราไปแข่งขืนกับเขาเราจะเหมือนคนอื่นที่เราเห็นกับตาเลย
อืม
ลำบาก ลำบากแล้วไม่มีชีวิตเลยดีเลยแต่เราเชื่อเขามาสิบเก้าปีเขาประทานให้ทุกอย่างอยากได้ลูกดีก็ให้อยากให้พี่เลี้ยงก็ให้อยากได้บ้านก็ให้อยากได้คนอะไรก็คือให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม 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 นี่แหละลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม ใช่ไหมคือขออะไรให้หมดเลย
ใช่
มันจะเป็นไปได้ไงอะอยู่วงการคิ้วก็เป็นเบอร์หนึ่งวงการคิ้วพอมาดูลายมือเบอร์หนึ่งวงการลายมือ
ใช่ อืม
พอพี่บอกว่าตอนนี้พี่อยากเป็นเบอร์หนึ่งวงการออนไลน์นะใช่ไหมท่านประธานให้พี่นะท่านบอกจะดังทั่วโลก
อืม
แล้วพี่เชื่อแล้วเพราะพี่คบมิจฉาชีพ
อืม
ไม่มีใครกล้าคบพี่มิจฉาชีพ
อืม
พี่เขามิจฉาชีพ
ซะอย่างนั้นเลยโอ้ย
เอามิจฉาชีพหาเพื่อนเก่งอะ แล้วก็ไม่กล้าแล้วก็ทักเขาไปทั่วไม่กลัวด้วย
ใช่ อืม
ดูไหม
ค่ะ
เออพี่กล้าคบพวกมันอะไม่ธรรมดาที่ไหนนะ
อืม
เออ
โอ้
ก็แค่เราก็ไม่รับแค่นั้นเองถึงรับก็ยังไงก็ไม่เห็นแปลก
โอ้ยเออแต่แปลก ข้างซ้ายหนักจริงโหหนักกว่าข้างขวาเยอะเลยอะ
แล้วถึงมิจฉาชีพจะขโมย Facebook ครูครูก็ไม่กลัว
อืม
เพราะครูโดนขโมยไปแล้ว <laughs> แล้วครูก็ไม่กลัวแล้วครูก็เปิดใหม่ไอ้ช่องไหนที่เราอยากให้เขารู้ว่าเป็นของหลักเราก็จะไปไลฟ์
ไม่ทันแล้ว อืม
ไปไลฟ์ให้รู้ว่าเฮ้ยอยู่ช่องนี้นะ
อื
<laughs> มาช่องนี้กันนะ
ม
<laughs> อย่างเงี้ย เดี๋ยวยังไม่ไลฟ์นะเดี๋ยวต่อไปก็จะไลฟ์ทุกช่องเลยว่าในของจริงอะไรเงี้ย
อืม เออ
แต่วันนี้ก็เริ่มแบบมีคลิปออกกำลังกายนะคนดูเป็นพันเลย มีมีมิตรมาอีกแล้วบอกว่าอะไรนะ
โอ้ยดีจัง
เออมีคนมาแสดงตัวตนว่าเป็นคลิปของเขา
เอา
กูงงในใจ คือนี่มันตัวกูชัดๆเลย มึงยังมีคนมาแสดงตัวตนว่าเป็นของมึง
อืม งงเลย อ๋อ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 ครูใจเย็น
เอ้ยแต่มิจฉาชีพมันตลกมากเลยน้องสาวพี่โดนไปไนจีเรียนะมันพูดเหมือนของมันเลยแล้วต้องเอาเงินให้มันนะถ้าไม่ให้มันจะไม่คืนน้องสาวพี่อะเขาก็แบบมีผลเป็นตำรวจนะ
อืม
เขาก็บอกว่านี่เป็นตำรวจนะอะไรเงี้ยเลยไม่รู้ทำไงไม่รู้พูดไงมันถึงคืนมามันจะเอาตาอ่าน้องสาวเสียดายรูปลูก
อืม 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 อื
ว่ารูปลูกเยอะแยะเลยตอนนี้ตอนหลังน้องสาวพี่ก็เลยไม่กล้าเล่น
ม อืม
Facebook ก็เลยเอารูปเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตุนอะไรมาใส่ใน Facebook แล้วก็เหมือนไม่ให้คนแบบมาเอารูปเราบอกว่าบามเจ๊ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเจ๊เป็นแม่ค้าเอารูปตุ๊กตุนตุ๊กตุน
อืม
ใครจะมาสมัคร
โอ้ไม่ได้
ใครจะมาสมัครเป็นเพื่อน
ใช่
เราบอกว่าเราทำงานออนไลน์อะกลัวพี่มิตรไม่ได้
อืม
เพราะมันไม่ใช่มิจฉาชีพแค่ประเทศไทยมันมีทั่วโลกเลยนักเรียนพี่โดนอังอะไรอังกฤษอะไรไม่รู้ประเทศ
อ๋อ
คือมันประเทศที่แปลกๆทำไมมันก็มาขโมย Facebook เรางง
อืมเคยเคยแต่หนูเคยเคยนั่งแก้เวอร์ชันแบบยิง ad แล้วโดน
อืม
โอ้โห งงสาวกันแทบตายอายัดบัตรกันอุตลุด
อืม
เพราะนั้นโดนเป็นหมื่น
อืม
ใช่แล้วก็แบบมันเอาไปยิงแบบพวกอาวุธ อ้อของเล่นเด็ก
สงครามเหรอของเล่นเลย
ของเล่นเด็กที่เป็นรูปอาวุธสงครามโอ้ยครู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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม อ๋อพอแล้ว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 อ๋อ
โอ้ เจ้าการเลยอยู่เป็นเพื่อนก่อน พอแล้ว ยอมแล้วอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้วพอขึ้นแขนปุ๊บหนักกว่าขาเลยทีนี้
เหลือเชื่อไหมพี่ก็ไม่เชื่อนะว่าแขนหนักนะเพราะว่าดูแล้วแขนน่ะน่าจะเบาขานี่แข็งโป๊กแต่พอมาขึ้นแขนนี่โห
เออ อืม ใช่ ไม่ได้
ร้องมากกว่าขาอีก
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แล้ว
คากิน้อยๆเมื่อกี้ยังไม่ร้องขนาดนี้เลย
ขาหลังไม่เท่าไหร่ขาหน้าปุ๊บไปเลย ขาหน้าไม่ได้แล้วไม่สู้
ลืมเอา
ขาหน้าบอกพอแล้วอยู่ร่วมกันไปก่อนไม่เป็นไร เออ
ตลกน้องแนน
เอาก็ครูบอกไงกำลังแรกจะพาเหนื่อยบอกไม่ต้องละอยู่ไปก่อน
สู้ สู้สู้ สู้คุณตาไม่ได้เลยคุณตานี่นวดหนักมากนะหนักกว่านี้สามเท่า
โอ้ไม่ได้ละ ไม่ได้แล้ว
พี่ฝนยังบอกอุ้ยนะนวดพี่ฝนนี่เบานวดคุณแม่เบานวดคุณตาหนักใช่ไหม
อืม
เออพี่ฝนบอกว่าโห แบบ แบบเจ็บมากอะพี่ฝนบอกนึกว่าตอนอีกวันจะต้องระบมแต่ไม่ระบม
อืม
แต่หมายถึงว่าคุณตาเนี่ยแบบเออชมตลอดเลยพอกดนะ ลงขาลงขาขึ้นหัวขึ้นหัว
อืม
ลงแขนลงแขนเยี่ยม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 คือพี่นวดไปพี่ไม่เหนื่อยเลยคือเขาเชียร์พี่ตลอด
อืม อื
เก่งมากเยี่ยมมากอะไรของเขา
ม ถูกจุด
เออถูกถูกถูกแค่แค่พี่วนเข่าเนี่ยแค่เนี้ยโดนโดนโดนคือไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแค่จับตรงไหนก็โดนหมดทุกเส้นอ่ะจนแบบคุณตาก็เชียร์อยู่นั่นแหละเราก็นวดไป
อืม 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 อืม
เออนะแล้วแกก็อยากให้เมียกันนวดนะแล้วยายจะได้นวดไหม
อืม
ตาไปห้าชั่วโมงแล้วนะเนี่ยมันนั่งเฝ้าว่ากลัวเมียจะไม่ได้นวด
นาน อ๋อ
โอ้เมียอยู่กันมาห้าสิบปีนะรักเมียจ้านั่งเฝ้าน้องเอ๋แล้วพอนวดพี่ฝนก่อนเอ้าแล้วยายจะได้นวดไหมเนี่ยนวดฝนนะ
อืม
เออนวดให้ไม่ต้องห่วง
<laughs> ใช่อย่างนั้น
นวดให้ไม่ต้องห่วงกันเลยจะนวดให้ทุกคนนะจ๊ะ
อ๋อ เยี่ยมเลย
เอ๊ยยังไงกันเนี่ยรักหมอกันจังเลย เออแต่รักกันเลยนะเคิมทั้งบ้านเลยตอนนี้
อืม
คือตาเคิมเลยอะ พูดถึงครูทั้งวันเลยอะ พี่
ติดใจ
พี่ฝนบอกว่าคือครูเอทั้งวันอะครูเอทั้งวันอะ
ติดใจ
อันนี้พอใครพอพอคุณคุณตาดื้อจะบอกครูเอนะ
อืม
เออแต่ครูไม่ทัไม่ออกกำลังกายจะบอกครูเอนะอย่างเงี้ย
อืม
เออเชื่อฟังครูเอแต่ไม่เชื่อใครในบ้านงงมา อ่าไม่มีฐานฐานพูดพูดแล้วคนเชื่อเออ
อย่างนี้ อ่าใช่ใช่
ฐานฐานฐานเจ็บตัวเข้าฐานนี่มัน
ต้อง สำคัญ พื้นดวงพื้นดวง
พื้นดวงพื้นดวงพูดอะไรใครเชื่อ
โอ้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 
ใจเย็นรูปไร้
อะอันเนี้ยเซอร์ไพรส์จริง
เซอร์ไพรส์จริง
ว่าแบบ คือหนูไม่คิดว่าข้างซ้ายจะมีปัญหา
ไม่คิดเลยใช่ไหม
อืมไอ้ข้างขวามีปัญหาไม่แปลก
อืม
โอ้โหย ไม่ได้เลยพอขึ้นตรงเนี้ย แบบไม่ได้แล้วครู ไม่ได้
หนักหนากว่าครั้งนู้นนี่
ไม่ได้เลยโอ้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 พอก่อนเลยดีกว่าค่ะครู ไม่ได้แล้ว
อ่ะอ่ะพอนะ
โอ้ข้างนี้ยอมยอมแพ้เลย
แต่จริง
แต่จริงๆอะข้างซ้ายอะครูไอ้ตรงน่องอะ
อืม
ยังตึงอยู่นะไม่เหมือนข้างขวาข้างขวาโอเคแล้ว
อืม
แต่ข้างซ้ายมันยังดูแบบมีก้อนลูกอะไรอยู่ไม่รู้
ก็มัน เนี่ยเนี่ยเอาง่ายๆจากมือเนี่ยลงขา เธอเข้าใจปะทุกเส้นอ่ะมันสัมพันธ์กันหมดเลย
อ่า เออ
ทุกเส้นในร่างกายมันสัมพันธ์กันหมดเลย
ไม่ได้ไม่ได้เลยข้างซ้ายข้างที่ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรที่สุด
ครั้งที่ไม่คิดจะเป็นอันนี้สุด
อืมเป็นเฉยเลย
เจ้านากรรมในเวรเกาะเป็นฝูง
เกาะไปก่อนเกาะไปก่อน เดี๋ยวกรวดน้ำให้เกาะไปก่อน พรุ่งนี้
ข่าวข่าวข่าวน้องสาวน้องสะใภ้เมื่อวานคุยกันเหมือนกัน คือมีเพื่อนคนหนึ่งของพี่ตายใช่ไหมน้องสะใภ้บอกปกติหนูไม่เคยทำบุญเลยพี่เจ้แต่พอพี่บิวตายหนูทำบุญบ่อยมากเลยคือทำบุญให้เขานะเหมือนตอนที่อยู่ด้วยกันเขาก็ดีกับหนูอะไรเงี้ยหนูก็เลยอยากทำบุญให้เขาเออก็ดีเหมือนกันพอพี่บุญพี่บิวตายหนูกลับได้ทำบุญเขาบอก
อืม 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 แรงบันดาลใจมาตอนใครตายเฉยเลย
เออ ได้ได้ทำบุญ
อืม เดี๋ยวจะดิวเจ้ากรรมนายเวรอยู่ไปก่อนนะพรุ่งนี้ต้องใช้แขนเยอะมาก
เออไม่
เทน้ำมันลม โอ้มันเกินห้าร้อยแก้วอยู่อะ แบกไปเลยสี่สิบลิตร หนูบอกหนูเลยบอกแป๊บนึง
อันเนี้ยอันเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าพรุ่งนี้แกจะไปทำบุญแหละแกถึงได้มาเนี่ยพี่บอกให้
พรุ่งนี้มีไปทำโรงทานน้ำแต่เช้า
เออ ก็เนี่ยพี่ว่าพี่ว่า
แล้วก็ แล้วก็ ชะตากรรมเหมือน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือไม่มีใครช่วย
อืม
อยู่คนเดียว
นี่ถ้าไม่ติดสอนนี่จะไปช่วยนะ
โอ้ถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือน่าจะไม่มีใครช่วย
อืม
ถ้ามีก็ถือว่าโชคดีมากถ้าไม่มีก็ถือว่าเสมอตัว
เรียกใครก็ได้แถวนั้นนะมาช่วยมาช่วยกันถือมาช่วยกันเทหน่อยดิ
พูดยากอะครูบอกไม่ถูกใช่จากการออกมาหลายๆรอบนะ
นะ อืม
อืมบอกยากเหมือนกันแต่แต่เป็นคนไม่ได้คาดหวังจะต้องมีคนมาช่วยถ้ามีก็ถือว่าเออก็ดีไป
อืม อืม
ไม่มีก็แค่ก็ทำในสิ่งที่เรารับรับรับผิดชอบรับปากว่าจะทำ
อืมแต่พี่ไปไหนอะพี่ช่วยเรียกใช้ทุกคน
แค่นั้น แต่หนูหนูว่าเป็นคนช่วยชาวบ้านเขาไปเรื่อยไง เป็นคนช่วยชาวบ้านเขาไปเรื่อยอีเรื่อยอีเปื่อย
ดวง ดวงมีบริวารอยู่
หนูเนี่ยช่วยชาวบ้านเขาไปอีเรื่อยอีเปื่อยไปหมด
<laughs> ดวงมีบริวารอยู่
ไปเป็นบริวารชาวบ้านเขาหมดอะหนูอะ อืม ก็เป็นของหนูของหนูดาวตัวเองเป็นแบบนั้น
อืม
ใช่ดาวตัวเองเป็นแบบนั้น
แต่พี่ตลกนะคนที่เอาดวงพี่ไปดูอะเขาจะว้าวว้าวพี่ฝนบอกโอ้ยิ่งดูลึกยิ่งยิ่งอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยยิ่งลึกโอ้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 พี่บอกอะไรมันจะตื่นเต้นขนาดนั้น <laughs> มันคืออะไร
อธิบายก่อนใช่ป่ะครู
โอ้ย
ได้โปรดหยุดอธิบายก่อน
อะไรตื่นเต้นขนาดนั้นโอ้ตายแล้วยิ่งดูลึกยิ่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอ้ยคนสัมพันธ์อย่างนี้อย่างนี้โอ้ไม่แปลกเลยที่ครูเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ
อืม อ๋อ
้
นึกออกอยู่
เออ
พอนึกภาพเบื้องต้น
จริงบางคนขอวันเดือนปีเกิดที่ดูเลยนะพวกหมอดูอะแล้วถึงยอมรับว่าอ๋อเขาเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักเขาจริง
อืม
เออ
เอ๊ะแต่หนูจำได้ตอนครูสอนดูลายมือมันก็ดูออกแต่แรกแล้วนะ
กากบาทไงพี่ก็มีทั้งสองมือแล้วก็มีเส้นเนี่ยที่พี่มีเส้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กากบาทเส้นราชการละเนี่ยคือแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงก็หลงรักอยู่แล้ว
ใช่ อืม
เออเป็นคนมีเสน่ห์
แต่จำได้เส้นลาดสการะหนูมาไม่ครบ
อืม
ต้องเติมตอนนั้นครูให้เติมอยู่
อืมแต่
ฝั่งนี้ให้เติมจำได้
อ่ะเดี๋ยวนวดท้องหน่อย
ไปเลยครับโอ้ย อ่ะเสื้อเอื้ออำนวยสุดแล้วเนี่ยวันเนี้ย
เพื่อเอื้ออำนวยสุดละ
ใช่ แต่พุงเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากลดเพราะอันเนี้ยรู้ว่าอันตรายเขาเรียกไขมันช่องท้อง
อืม
อันนี้อันตรายสุดในร่างกายหนูแหละ
ผักกาดก็ใหญ่กว่าเธออีก
ขาใหญ่ ขาใหญ่ตูดใหญ่แขนใหญ่ไม่น่ากลัวเท่ากับพุงใหญ่
เออเพราะมันสะสมหลายโรค
ใช่ก็หนูถึงบอกว่าหนูอ้วนอะไม่ซีเรียสเลยนะแต่ตอนเนี้ยเริ่มต้องลดพอรู้สึกว่ามันมีตรงเนี้ยแหละ ที่เริ่มน่ากลัว
แกดูแกใช้น้ำมันหมดไปขวดเอง
ครูครูชโลมไม่ยั้งเลย เอ้ยแต่เป็นคนอื่นแสบนะ
เฮ้ยยี่ห้อนี้ยี่ห้อ
น้ำมันน้ำมันไซเนี้ยเอ้ยน้ำมันหมดขวดเนี่ย
ไม่ใช่ยี่ห้อเนี้ยเป็นยี่ห้อแปลกพี่อะเอาง่ายๆ พี่ลองน้ำมันมาเยอะแล้วโรงงานเนี้ย
อืม
มันไม่แสบไม่แสบมือพี่ด้วย
อืม
คือปกติอะพี่นวดให้ใครพี่ก็จะแสบมือ
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยมันแบบอันเนี้ยคือพี่ชอบโรงงานนี้อยู่สระบุรี
อืมดีนะครูไม่แสบผิวด้วยเพราะอย่างเนี้ย
อืม
อย่างตอนครูนวดถูๆไปเรื่อยๆหนูจะเป็นคนผิวแดงง่าย
คือโรงงานเนี่ยแต่ละที่มันไม่มันแบบไอของที่ชอบมันอยู่นู่นลบเอ่ออุบลอันนี้อยู่สระบุรี นี่
แต่ไม่น่ามีผลนะครูสั่งผลิตไปเขาก็มาส่งครูอยู่ดี
ใช่แต่ว่าเราบางคน
แต่ตอนไปหาอะ
อันนั้นต้องไปดูไปดูก่อนถูกปะ
อืมแต่สระบุรีดีตรงนั้นมันแหล่งอุตสาหกรรม
อืม คือของพวกนี้มันแปลกนะ ดวงคนอะเอาง่ายๆบางอันนะพี่อยากจะซื้อนะแต่กฤษณะก็ไม่สั่งให้แต่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยที่กฤษณะสั่งมาเนี่ยมันโอเคกับพี่อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่จริงๆพี่อยากซื้อโรงงานที่พี่ทำกาแฟอย่างเดียวเลยเพราะพี่เกียจส่งหลายที่อย่างเงี้ยแต่ว่ากฤษณะบอกว่าเอาง่ายๆว่าทุกอย่างมันไม่ใช่แค่ ที่เราอยากสมมติอ่ะสมมติบางคนชอบโรงงานนี้ก็จะเอาโรงงานนี้แกะใช่ไหมจะทำไม่ใช่เขาบอกว่าทุกคนมันมีพรสวรรค์ไม่เหมือนกัน
ใช่ครูอันนี้เห็นด้วย
อืม
แล้วก็เรื่องจริง
ใช่มีพรสวรรค์
หนูยังรู้ว่าโรงงานที่หนูสังกัดอยู่อะไรเป็นข้อเสีย
อืม
ก็ยังรู้กันอยู่หมดเลย
อืม
โอ้
เนี่ย
นวดมาขนาดนี้สงสัยลมหนูออกสนุกเลยอะ
แกตดก็ได้นะเขาจะตด แต่ถ้านวดแล้วอ่ะจะลดง่าย
อ๋อ
อืมแต่ถ้าไม่เคยนวดเลยอะลดยาก
อืม
มันเหมือนมันไม่เคยถูกกระตุ้นเลยอ่ะ
อืม
ถือว่าแนนน่ะลดง่ายนะเนื้อหนังอะดูรู้เลยว่าไม่ได้ลดยาก
ไม่ลด
แต่แต่ไม่เข้าไม่ใช่มันยังไม่ยังอาจจะไม่เข้าใจเรื่องการลดน้ำหนัก
อ๋อ
พี่บอกน้องสาวเลยว่าเชื่อเจ้ไหมถ้าอยากลดเราต้องมาคุยกัน
อืม
คือมันต้องปรับที่ทั้งเรื่องของความคิดเรื่องหลายอย่างถ้างั้นก็เหมือนคุณโยโย่อยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม
เดี๋ยวกลับมาอ้วนอีกนะเดี๋ยวกลับมาอ้วนอีกแล้วอะไรเงี้ย
หนูว่าเรื่องเดียวเลยครูที่แก้ก็คือเรื่องอืมอย่างที่หนูบอกแหละแต่ช่วงนี้ได้แต่แบบถามว่ามันมีจังหวะเครียดไหมมันมี
เครียด
แต่แค่พยายามฝึกตัวเองให้รับรู้ให้ทันว่าเครียดเพราะสมัยก่อนอะหนูเครียดทีนึงหนูถึงขั้นแบบไม่รู้ตัวว่าเครียดเรื่องอะไรนะ
แล้วเครียดมันมีสองอย่างอ้วนกับผอม
อ่ะอ่ะหนูไม่เคยเครียดแล้วผอมเลยครู
ผอมเนี่ยคือ ผอมเนี่ยแล้วเหมือนแบบตัวติดกระดูกเลยนะดำ
ไม่เคย
อืม
ไม่เคยเลย
พี่ว่าเครียดอ้วนดีกว่านะก็เหมือนไทรอยด์นะไทรอยด์อะเอออ้วน
ใช่มีไทรอยด์อ้วนกับไทรอยด์ผอมแม่หนูอะเป็นไทรอยด์ผอม
ใช่ไทรอยด์
อ๋อใช่ตอนปีแรกที่แม่หนูเจอไทรอยด์อ่ะ
อืม
หนูตรวจเลือดตลอดเลยนะ
อืมอืม
เพราะไทรอยด์มันมีสิทธิ์เป็นทางพันธุกรรม
อืม
และหนูได้รับพันธุกรรมภูมิแพ้มาอยู่แล้วยกแรก
อืมอืม
ก็หาตรวจทุกสารทิศเลยว่าแบบเป็นปะวะเราเป็นแบบอ้วนเพราะป้าหนูเป็นแบบอ้วน
อืมอืม
แม่หนูเป็นแบบผอมบอกกูเป็นปะวะสรุปไม่เจอค่าไทรอยด์ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ดีจนหมอชมอะว่าแบบ
อืม
คุณดีนะคุณแค่น้ำหนักตัวเกินแต่สุขภาพคุณไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ย
ของพี่อะไตรกลีไซด์สูงเพราะพี่ชอบกินผลไม้
อ๋ออ่ะอันนั้นหนูก็ไม่เป็น
อืม
ไม่เป็นเลยเลยสักอย่างแค่น้ำหนักตัวเกินแต่กับแบบ
หมอบอก หมอบอกให้กินหยุดกินผลไม้
แต่หนูเนี่ยจะมีถ้าตรวจ บี เอ็ม ไอ ตรวจช่องไขมันช่องท้องเงี้ยอันเนี้ยคนเริ่มเตือนหมอเริ่มเตือน
อันนี้บอกเลยว่าไขมันช่องท้องของครูดีมากหมอบอกว่ามาเคยเจอคนอายุเยอะขนาดนี้ไม่มีไขมันช่องท้องเลย
หนูเนี่ยไม่ได้ละหนูเนี่ยหมอเตือนโค้งสุดท้ายละ
บอกหมอบอกว่าคุณแบบใช่ไหมหมอที่เกษมราษฎร์เนี่ยจับท้องเนี่ยจับอยู่งั้นแหละจนเรารู้สึกว่าไม่หมออะไรกับเราหรือเปล่าวะเขาบอกเขาไม่เคยเจอจริงๆเขาบอกเขาไม่เคยเจอคนที่อายุขนาดนี้แบบนี้คือไม่มีตรวจข้างภายในไม่มีก้อนเนื้อไม่มีซีสต์ไม่มีอะไรเลยแบบเฮ้ย
อืม อืม อืม
Amazing เขาบอก
หนูแบบ
ตอนนั้นยังไม่หุ่นดีขนาดนี้เลยนะ
ไม่ได้เลยหนูเนี่ยไขมันช่องท้องอันตรายสุดจนเนี่ยแหละแต่ก็คิดอยู่นะว่าไอ้ที่มันปวดปวดหลังปวดอะไรง่ายมันเกิดจากท้องมันเป็นหลังหลัง
อืมอันเนี้ยท้องเนี่ยถ้าจะกดเองนะเว้นสะดือหนึ่งนิ้ว
อืม
เว้นตรงที่โครงหนึ่งนิ้ว
ค่ะ
อย่างเงี้ยกดได้เอง
เราต้องกดยังไงอะครูเออ
เนี่ยกดลงไป ตรงไหนที่รู้สึกตึง
หมายถึงมันจะแน่นๆตรงนั้นอันเนี้ยตรงเนี้ยแหละครูกดอยู่เนี่ย
มันจะ เออใช่ใช่ ใช่ มันตึงใช่ไหม
ใช่ใช่
นั่นแหละมันก็จะทำให้เส้นท้องมันหย่อน
อ่าฮะ
พอเส้นท้องมันหย่อนมันก็จะคลายปวดลงปวดหลังก็จะหาย
อ๋อโอเค
อืม
อันเนี้ย
ตึง
แน่น
ปล่อยแล้วเป็นไง
อ่าดีขึ้นค่ะอันนี้ออกไปทางเจ็บไม่ได้แน่น
ขี้บางที
เนี่ยเนี่ยช่วงปลายอันเนี้ยเจ็บไม่ได้แน่น
จริงๆอะพี่ว่าเธอถ้าเธออดเดี๋ยวต้องไปหาเลยแต่จริงๆมันถ้าไม่กินกาแฟเป็นโกโก้ใส่ลงไปมันแต่จริงๆก็คือไปหากินพวกไอ้กับไอ้นี่แหละไอ้ตัวดักจับไขมันตัวขับถ่ายอะเพราะว่า
แต่มีคนเคยแนะนำให้ไปกินไฟเบอร์
ใช่พวกไฟเบอร์ไฟเบอร์แต่ไอเนี้ยของพี่ที่มันไฟเบอร์คือมันเป็นกระบองเพชรไงไอตัวไฟเบอร์ที่มันอยู่ในกระบองเพชรมันเลยทำให้ขับถ่ายดีแล้วพอไม่มีลำไส้สะอาด
อืม
มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดีหมดแค่นั้นเอง
แต่แต่ทุกวันนี้ถามว่าเขาถ่ายทุกวันทุกวันแต่ถามว่าหมดไหมคิดว่าน่าจะไม่หมดหรอก
ไม่หมดวันหนึ่งอะบางทีพี่เคยขับถ่ายสี่ห้ารอบพี่งงมากคือกูกินแค่นิดเดียวทำไมถ่ายขนาดนี้คือมันถ่ายจนหมดแต่ไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายเหลวนะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
ไม่ได้ถ่ายแบบเอ่อขี้แตกอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ถ่ายปกติแต่แต่พอพี่ถ่ายอย่างเงี้ยพี่รู้สึกเลยว่าผิวอะเอาง่ายๆที่ผิวเลยคือพอมันสะอาดอะเลือดมันสะอาดมันไปที่ผิวหมดเออหน้าตาดูแบบเออเหมือน
อ๋อไม่ อืม งั้นน่าจะต้องหนูน่าจะต้องไปลองพวกไฟเบอร์แหละ
ใช่ใช่เพราะว่าไอในกาแฟที่พี่พูดว่าทำไมให้นักเรียนกินกลางคืนนอนเพราะว่ามันมีไฟเบอร์
อืม
อืม
แต่แบบกินกาแฟอ๋อแต่ของหนูอะเป็นคนถ่ายเช้า
อืม
ตื่นแล้วถ่าย ถือว่าแต้มบุญดีที่เอาตัวเองกลับมาตื่นถ่ายได้
อืมแต่พี่ตื่นมาถ่ายทุกวัน
หนูไม่ได้
นะ
โอ้โหครูตอนเด็กๆทรมาน โรคเวรโรคกรรมที่รู้สึกเป็นก็คืออาการท้องผูก
อืม
ตอนเด็กๆเป็นเพิ่งมาหายเมื่อไม่กี่ปีหลังเอง
พี่ก็เป็นตอนเด็กๆอะกินระดมพล
หนูกินอียาเขียวอะครู
เออพี่กินระดมพลแล้วแบบว่าไม่ยังไงก็ไม่ถ่ายแล้วมันหายตอนที่พี่มีกิจนะนี่แหละ
อืม อืม อ๋อ
คือแบบ กูคิดอะไรไม่ออกแล้วไงผีสิงทั้งวัน <laughs> คือเมื่อก่อนคิดทุกเรื่องไงแบบจริงจังทุกเรื่องพอมันแบบสิงมันเหมือนคนแบบ
อืม
คิดว่าในใจว่าเออเมื่อไรผีจะเลิกสิงกูสักทีวะเมื่อไรผีมันจะออกสักทีวะเหมือนว่าไม่ได้คิดอะไรแล้วอะเออแล้วตั้งแต่นั้นมาใช่ป่ะโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะก็หายอ้าวจะบอกว่าผีไม่ดีไม่ใช่นะ
อืม
โรคเต้นหัวใจเต้นผิดจังหวะหมอบอกเลยว่าคุณต้องตายแบบเหมือนจักรยานล้อฟรีตอนนั้นเป็นตอนยี่สิบสี่นะเขาบอกว่าข้างในคุณเหมือนสี่สิบกว่า
อืม อืม
คุณจะต้องตายแบบคุณต้องคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคุณลาไว้ทุกคนเลยเพราะว่าของคุณเหมือนจักรยานที่มันล้อมันมันฟรีแล้วจะหลุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม อืม อืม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 
ใช่ไหมตั้งแต่พี่มีกฤษณะมาพี่ไม่เป็นอีกแล้ว เป็นน้อยตอนนั้นก็ยังบ้าบ้าเออยังไงเดียก็กฤษณะไม่ให้ทำอะไรแล้วอะเมื่อก่อนมีร้านอยู่สี่ห้าร้านก็เป็นพอตอนหลังไล่ออกหมดทำแค่เล็กๆอะไรของเขา
อืม อืม อืม
สุดท้ายเอ้าไม่เป็นเหรอท้องผูกไม่เป็น
อืม
หัวใจไม่เป็น อะไรไม่เออไม่เป็นแล้วเหรอไมกงไมเกรนไม่เป็น
ปีนี้หนูน่าต้องฝึกเยอะเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าถ้าหลังจากปีนี้หนูฝึกไม่ผ่านอ่ะ หนูหนูว่าหนูจะใช้ชีวิตยากแล้วนะ
เธอเธอ เธอสวดแค่เนี้ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแค่นี้พอ
อ่าอ่าอา
สวดทั้งวันเลยนะ
อ๋อ อ่า
อันนี้คืออะไรปะสามพญามารที่อยู่ในตัวเราไง
อ่า
ท่านท่านท่านบอกว่าท่านจะนับถือธรรมใช่ไหมแต่ทำไมท่านทำให้เหมือนพาเราไปยังไง
อืม
ความรักความโลภความโกรธความหลงความเครียดความแค้นเออเรียกพลังงานลบดีกว่าเนาะก็คือมารอ่ะ
อืม
เออถ้าท่านยังให้แบบพลังงานมารอ่ะของท่านอ่ะกำเริบอ่ะก็แปลว่าท่านไม่ได้ศึกษาธรรมนะ
อืม อืม
เออแต่สารองค์เนี้ยนะโมตัสสะเนี่ยเขาตั้งใจแล้วว่าเขาจะศึกษาธรรม
อื
เอออย่างเงี้ย
ม
เราต้องข่มพญามารเราอะให้ให้อยู่ให้ได้
อ๋อ ช่วงนี้กลายร่างเก่งเหลือเกิน
เอาแค่ไม่ได้ข่มไม่ได้ข่มแค่บอกว่าให้เขารู้ว่าเอ้า จะปฏิปฏิบัติธรรมไม่ใช่เหรอเข้าใจธรรมไม่ใช่เหรอเพราะของเราร่างกายเรามันมีหยินกับหยางไง
อืม
เราอย่าให้มันแบบไอ้ตัวดำอ่ะมันมันเยอะกว่าตัวขาวอ่ะเอออย่างเงี้ย
อืม อืม
พี่บอกนักเรียนเอาง่ายๆนะโมตัสสะทั้งวัน เออ
อืม
ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็นะโมตัสสะเพราะคุณบอกบางคนเขาไม่ได้มีองค์ถูกป่ะเออหนูไม่ได้มีองค์เหมือนครูนะเออนี่กูบอกพิธีง่ายที่สุดให้มึงแล้ว
อ๋อใช่การสวดมนต์หนูลืมไปเลยนะเนี่ยครู
อืมสวดมนต์นะโมตัสสะภะคะวะ
ไม่ ไม่ได้ทำนานมะอ่ะสวดมนต์ไม่ได้ทำนาน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใช่ ถ้าครูไม่บอกนี่หนูลืมไปแล้วนะว่าแบบอีแนนมึงเริ่มมึงเลิกสวดมนต์ไปตั้งนานเท่าไหร่แล้วเนี่ยเออว่ะ
แล้วแล้วสวดสามารถสวดในรถได้ตลอดเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตแล้วพอเก่งแล้วค่อยไปอิติปิโส พออิติปิโสนี่คือบอกฝ่ายขาว
อ่า
ว่าเออเหมือนอ่า เขาเรียกว่าบทสวดในบทสวดแปลว่า อ่าธรรมที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้ให้กับเหล่าทวยเทพเหล่าสงฆ์เหล่าเทวดาเออมนุษย์ทั้งหลายเออเหมือนให้ตัวตัวขาวเนี่ย
อืม
ก็จำได้ใช่ไหมว่าตัวเองต้องปฏิบัติธรรมอ่ะเออเอาทั้งขาวทั้งดำ <laughs> เอาแค่สองบทพอ
มันต้องไปหยิกตัวเองเรื่องนี้ก่อนต้องสะกิดตัวเองเรื่องนี้กลับมาก่อน
พี่บอก
ใช่ใช่เรื่องนี้หนูหาย
พี่บอกนักเรียนว่าเนี่ยพี่ทำแค่สองอย่างเนี่ยสวดแค่สองบทคือให้หยินกับหยางมันไม่มันไม่เยอะไม่น้อยเกินไปอย่างเงี้ย เออแล้วพี่ก็ว่ามันก็ง่ายนะถ้าให้ไปสวดอย่างอื่นมันยังยากอ่ะ คือมันยากกับตอนพี่อ่ะ
อ๋อ
เพราะพี่เป็นคนความจำหนึ่งไม่ดี สองพี่ไม่ชอบอะไรเยอะๆพี่ชอบอะไรง่ายๆสำเร็จง่ายๆ
อืม
<laughs> ก็ก็พี่ฝนก็บอกว่าไปทำอะไรนะนะเมตตาให้กับที่หนึ่งเขาบอกว่าทำไมง่ายจังทำไมคาถาดูง่ายจังใครสอนพี่ฝนบอกครูเอสอนโอ้ดีเนาะทำไมสอนแบบง่ายๆแล้วก็ดูดีด้วย <laughs> เออ พี่ฝนบอกเนี่ยแต่ว่าครูเอเป็นคนที่อะไรนะทำอะไรใหม่ๆอะไรวิวัฒนาการอะไรใหม่ๆก็บอก
อ๋อ
หมอใหม่ๆ <laughs> ทำอะไรใหม่ๆทำง่ายๆแต่เขาบอกว่าตัวพี่เป็นคาถาอยู่แล้วไง
อืม
คือตัวพี่เป็นครูอะ
อืมอืม
ทำอะไรก็ดีไปหมดอะ
อืม ไม่หรอกครูเอเป็นคนวางแผน
เหรอ เออมีคนพูดอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่เคยวางแผนเลยนะ
ไม่แต่ครูไม่ได้มานั่งครูเป็นคนไม่ได้ scope แผนใหญ่เอ๊ะแผนเล็ก
อืม
หมายความว่าแบบหนูคุยกับครูทุกครั้งครูไม่ได้มานั่งบอกว่าแบบแต่ละวันครูจะอะไรแต่ครูจะบอกตัวเองเป็นรายปี
ทำอะไร อืม
เหมือนหนูจำได้ว่าตอนนั้นครูบอกครูล่วงครูบอกหนูล่วงหน้าน่าจะ สามปีถัดมั้ง
อืม
ใช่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 หนูจำได้เพราะตอนนั้นครูบอกว่าครูตอนนั้นหนูมาคุยกับครูเรื่องแผนตอนนั้นครูเป็นอาจารย์ ยังสอนอยู่
อืม
ตอนนั้นครูเริ่มสอนในโรงแรมแล้วมั้งถ้าหนูจำไม่ผิดแล้วครูก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะหยุดสอน
อืมอืม
นี่จะเป็นปีสุดท้ายที่ฉันจะสอน
อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นใครจะเรียนก็ให้ไปเรียนในกลุ่มออนไลน์เอาเดี๋ยวฉันจะไปปรากฏอยู่ในออนไลน์
อืม อืม
แล้วฉันก็จะสอนลูกศิษย์ฉัน
อืม
ปั้นลูกศิษย์ฉันให้มีชื่อครูเป็นคนพูดกับหนูเองนะ
อืม อืมพี่จำไม่ได้ละพี่พูดเลย
สามปีที่แล้วมั้ง อืมแล้วครูครูจะทำตัวเองให้ครูจะพักเพราะครูจำได้ว่าครูจะพักปีหนึ่ง
อืมอืม
ดูแลตัวเองแล้วครูก็บอกว่าแล้วส่งและและที่สุดที่ฉันอยากจะเป็นก็คือพวก life coach coaching
นี่เห็นไหมดูแลตัวเองเป็นไงล่ะ เด็กน้อย
ตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว หนาวน้ำมัน
อีกนิดเดียวเสร็จละ
ตอนนี้เริ่มหนาวน้ำมันงงมากนวดตั้งนานไม่หนาวเพิ่งมาหนาวตอนนี้นะ
ผีออก
โอ้ยใจเย็นๆอย่าพึ่งทำลงทานเสร็จก่อนอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่ะเดี๋ยวนวดหลังเลยมา
โอ้ย อันนี้หนักโอ้ยครูใจเย็นโอ้ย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 
เดียวนิดเดียว
โอ้ยครูใจเย็นก่อนนะเนี่ยโอ้ย
ตึงมาก
โอ้ยก็โอ้ยหนูถึงบอกไงว่า สองชั่วโมงอะหมดกับตรงนี้แหละ โอ้ยครูใจเย็น โอ้ย
ตึงสุด
ผลจากการขับรถทั้งวัน โอ้ย และไม่ออกกำลังกายไม่ยืดเส้นโอ้ย บางทีมันก็ออกฤทธิ์ไวไป
เดี๋ยวจะให้รำหนึ่งเพลง
อ้อยอ้อ อ้อย โอ้ยโอ้ยครู คึงเถอะไม่ได้แล้วโอ้ย
อ่ะเดี๋ยวพี่กดข้างนี้แล้วเอียงหัวไปข้างนี้นะเดี๋ยวก็
โอ้ยโอ้ยเคล็ดเลยคอแป๊บนึงนะครู
เดี๋ยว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 ใจเย็นเคล็ดไหมหายยัง
เคล็ดไอ้ข้างเนี่ย
หายยังหายยัง
แป๊บนึงนะ
หายยังดียัง
โอเคโอเคโอเค
อืมเดี๋ยวพอพี่กดข้างนี้เอียงค่อยๆเอียงหัวไปข้างนี้นะ
โอเค
โอเคนะ
เออโอ้โห อ่ะถ้าแรงสองนี่ยังพอสู้อยู่
อืม อ่ะหันหัวกลับมา
เออ
ช้าๆดิ
เอาขอโทษค่ะ
เอาใหม่ เดี๋ยวเพิ่งดิ
เอา
ยังไม่กดเลยอาหาร
เออ เออ
ค่อยๆหันกลับมา อืม
โอ้ยใช้ศอกดีกว่าใช้นิ้วเยอะเลย
หึ
อ่า
ดีไหม
โอ้ดีกว่านิ้วเยอะเลยครู อ้อ
อืม หมายถึงใช้ศอกดีกว่าเหรอหรือไง
สำหรับหนูนะ
อืมเหรออันนี้คือนิ้วใช่ไหม
อันนี้นิ้วหรือศอกอะครู
อันนิ้ว
เอ้ยข้างเนี้ย
นิ้ว
ทำไมเหมือนใช้ศอกลงเลยอะ
เนี่ย
หรอเหมือนศอกเลยนะ มันไม่เหมือนตอน
ได้
มันไม่เหมือนตอนที่ครูนวดเมื่อกี้อ๋อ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 ครูใจเย็นข้างนี้เคล็ดจริง
อืมอ่ะโอเคกลับมา
อ๋อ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 
ดีขึ้นไหม ได้ไหม